ก็มีหลายๆท่านเองถามมาในเรื่องของสังโยชน์นะครับ เครื่องร้อยรัดจิต ที่นำพาให้เรานั้น ยังต้องอยู่ในสังสารวัฏนี้นะอย่างไม่จบไม่สิ้น คือเราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้นะครับนะมันมีทั้งหมด10ตัวที่เป็นเครื่องร้อยรัด ก็คือเราเองนะยังมีความกำหนัดยังมีความพอใจ ยังมีความเพลินยังมีตัณหาความอยาก อยู่ในขันธ์ทั้งห้าหรืออยู่ในวิญญาณหรืออยู่ในจิตนั่นเองนะสังโยชน์ทั้ง10ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องร้อยรัดจิตให้เรานั้นติดอยู่บนโลกใบนี้นะไม่สามารถที่จะออกจากโลกนี้ไปได้ สังโยชน์นะถ้าแปลก็เป็นเครื่องร้อยรัดจิต ก็สิ่งที่เราเองจะต้องละให้ได้อันดับแรกก็คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา แล้วก็ศิลปตะปรามาส สักกายทิฏฐิก็คือความเห็นว่ามีตัวตนนั่นเอง นะโสดาบันกับสกทาคามีนี้ ก็จะละสังโยชน์นะเบื้องต้น3ตัวได้ โสดาบันกับสกทาคามีนี้ละได้เท่ากัน แต่ก็จะแตกต่างกันตรงที่ สกทาคามีนั้นทำราคะ ทำโทสะทำโมหะ คือความกำหนัดความโกรธนะความหลง ให้เบาบางลงได้ ดังที่พระพุทธเจ้าท่านอุปมาในเรื่องของ บุคคลตกน้ำ7จำพวก สกทาคามีนี้ก็ตกน้ำลงไป นะก็โผล่ขึ้นมาก็ว่ายเข้าหาฝั่ง ซึ่งจะแตกต่างกับโสดาบัน โสดาบันขึ้นมาแล้วก็จะแค่ เลี้ยวมองดูรอบๆนะเลี้ยวมองหาฝั่ง นี่ก็เป็นความแตกต่างกันแต่ก็ละสังโยชน์นะได้3ตัวเหมือนกัน ดังนั้นเราเองพยายามที่จะปฏิบัติธรรมในศีลสมาธิปัญญา ก็เพื่อละ เครื่องร้อยรัดจิตหรือสังโยชน์นั่นเอง อันดับแรกก็คือ3ตัวเนี้ยสักกายทิฏฐิความเห็นว่ามีตัวตน วิจิกิจฉาการลังเลสงสัย ศิลปตะปรามาส ก็คือการถือหรือการลูบคลำข้อปฏิบัติที่ผิด ที่นักปฏิบัติทั้งหลายหรืออย่างพวกเราที่พยายามที่จะปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมก็พยายามที่จะ ละ3ตัวนี้ให้ได้เพื่อก้าวสู่ความเป็นโสดาบันคือผู้ที่เที่ยงแท้ต่อ การนิพพานในเบื้องหน้า ถ้าละไม่ได้ก็ยังมีเหตุปัจจัยที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกยาวนาน สักกายะนี้ก็คือตัวตนนั่นเองนะครับ ที่เห็นว่าเป็นเราอยู่ณตอนนี้ นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นตัวตนของเรา แบบนี้เรียกว่าสักกายะ ส่วนทิฏฐิก็คือความเห็นนั่นเอง เราเห็นอยู่แบบนี้อยู่ตลอด ความเป็นตัวตนเรามีอยู่ตลอด พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าปฏิปทาให้ถึงความเกิดขึ้นแห่งสักกายะ ก็คือเอตังมะมะนั่นของเรา เอโสหะมัสสมินั่นเป็นเรา เอโสเมอัตตา นั่นเป็นตัวตนของเรา นี่คือปฏิปทาที่ทำให้เกิดขึ้นแห่งสักกายะ คือความเป็นตัวตน จึงทำให้พวกเรานั้นยังติดอยู่ในโลกใบนี้ ยังต้องเกิดตายอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าท่านให้เราถ่ายถอนนะความเห็นว่ามีตัวตนเนี้ยในส่วนนี้ออกไปสละทิ้งไปให้ได้ ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี้ยมันไม่ใช่ของเราให้เราสามารถที่จะเห็นแบบนี้ให้ได้ ซึ่งผู้ที่สามารถเข้ามาเห็นแบบนี้ได้ก็จะถูกเรียกว่าสัทธานุสารีหรือธรรมานุสารี คือเห็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะมันไม่ใช่ของเรา อย่างเช่นสัทธานุสารีก็จะมีความเชื่อละ น้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ไม่เที่ยง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้มันแปรปรวนเป็นธรรมดา มีความเปลี่ยนเป็นไปอย่างอื่นเป็นธรรมดา ถ้าใครก็ตามเห็นอยู่อย่างนี้เรียกว่าสัทธานุสารี สัทธานุสารีก็เป็นผู้ที่ยังลงสู่สัมมัตตนิยามนะระบบแห่งความถูกต้อง คือยังลงสู่อริยมรรคมีองค์8นั่นเอง ยังลงสู่สัปปุริสภูมิ ก็คือภูมิแห่งสัปปุริสะก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ อันนี้ก็คือสัทธานุสารี ก็ถ้าบุคคลใดนะมาถึงตรงนี้แล้ว ก็ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่กระทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉาน หรือเปรตวิสัยได้ และเขาก็ไม่ควรที่จะทำกาละหรือตาย ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดานะปัตติผลคือโสดาบันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือเริ่มต้นเนี่ยสัทธานุสารีให้ได้ก่อน คือตามเห็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา มีความเปลี่ยนเป็นไปอย่างอื่นเป็นธรรมดาอยู่ปกติ คนคนนี้พระเจ้าท่านบอกอยู่แล้วนะครับว่าจะได้โสดาบันก่อนตาย ซึ่งก็สามารถที่จะรู้ว่านะสักกายะ คือความเป็นตัวตนนี้นะมันไม่ใช่ของเราละ ก็สามารถที่จะเริ่มละสักกายทิฏฐิได้ เพราะว่ารู้แล้วว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา มีความเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างอื่นเป็นธรรมดา ความเห็นว่ามีตัวตนนี่มันก็จะถูกถ่ายถอนออกไป อันนี้เรียกว่าละสักกายทิฏฐิได้ ส่วนธรรมานุสารีก็จะเห็นว่า ธรรมทั้ง6อย่างนี้คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี้ ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ด้วยประมาณอันยิ่งของเขา ก็คือพิสูจน์แล้ว มันก็เป็นจริงอย่างที่พิสูจน์ ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี้ย เป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา มีความเปลี่ยนแปลง เป็นไปอย่างอื่นเป็นธรรมดา อันนี้คือลักษณะของธรรมานุสารี ธรรมานุสารีก็เหมือนกัน เป็นบุคคลที่ยังลงสู่สัมมัตตนิยาม ก็คืออริยมรรคมีองค์8 ก้าวพ้นปุถุชนภูมิ ก็ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่กระทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้เช่นเดียวกัน นะไม่ควรที่จะทำกาละหรือตายก่อนที่จะได้โสดาบันนะนี่ก็คือสัทธานุสารีและก็ ธรรมานุสารี แต่ถ้าเรายังละสักกายทิฏฐิไม่ได้ ความเห็นว่ามีตัวตนนี้ไม่ได้ ก็จะเป็นเครื่องร้อยรัดจิตทำให้เราติดอยู่ในโลกนี้ต่อไป เหมือนที่เราเป็นอยู่เนี่ย เพราะเรายังคิดว่านี่เป็นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา นะเรายังมีความเชื่ออยู่อย่างนี้ ยังมีความเห็นอยู่เนี้ย ดังนั้นมันก็เลยออกไม่ได้ ส่วนสังโยชน์นะตัวที่สองก็คือวิจิกิจฉา การลังเลสงสัย วิจิกิจฉาการลังเลสงสัยเนี่ยพวกเราเนี่ย ก็ยังมีบ้างนะหลายๆท่านเองก็อาจจะมีเยอะ โสดาบันจะต้องละให้ได้ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะก้าวสู่โสดาบัน ก็อาจจะมีความสงสัยในศีล ในมรรคในปฏิปทาของพระพุทธเจ้าว่าการรักษาศีลนั้นมันจะดีหรือไม่ การเจริญสมาธิมันดีไหม การเจริญปัญญามันดีไหม คือเรายังมีความ ลังเลสงสัยอยู่ว่าทำแล้วมันดีจริงหรือเปล่า มันได้ผลจริงหรือไม่ แต่ผู้ที่ได้ความเป็นโสดาบันแล้วจะไม่มีความลังเลสงสัยในส่วนนี้ ซึ่งถ้าเรายังมีความลังเลสงสัยในเรื่องของศีล ในเรื่องของสมาธิและในเรื่องของปัญญา ก็จะไม่สามารถก้าวพ้นโลกนี้ไปได้ วิจิกิจฉานี้การลังเลสงสัยก็จะไปเชื่อมโยงกับศีลปตะปรามาส ศีลพัตตปรามาสนี้ก็คือการถือหรือการลูบคลำข้อปฏิบัติที่ผิด หลายๆท่านเองก็อาจจะเคยปฏิบัติมาแล้ว ก็เป็นส่วนของ ที่ โสดาบันจะต้องละให้ได้เหมือนกันนะศีลปตะปรามาส ก็คือข้อปฏิบัติที่ผิดอย่างเช่นเดรัจฉานวิชา มีอยู่ในมหาศีล ก็เป็นศีลที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้มีอยู่หลายประการด้วยกัน อย่างเช่นสิ่งที่พวกเราเคยทำมาก็คือ ดูหมอดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกสะเดาะเคราะห์ เชื่อดวงดาวเชื่อตัวเลขเชื่อโชคลางเชื่อหมอดู หรือการเอาวัตถุมาเป็นที่พึ่ง สิ่งเหล่านี้เป็นเดรัจฉานวิชา ถ้าเราเองละไม่ได้ก็จะก้าวสู่ความเป็นโสดาบันไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวขวางทำให้เรานั้น เดินไปในข้อปฏิบัติที่ผิด หรืออาจจะมีความเห็นว่าสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาล สุขทุกข์เกิดจากอิศวรบันดาล สุขทุกข์เกิดขึ้นมาเองลอยๆไม่มีใครสร้างก็เกิดขึ้นมาได้ แบบนี้ก็ ถือเป็นการลูบคลำข้อปฏิบัติที่ผิด การยึดเอาข้อปฏิบัติที่ผิด เพราะจริงๆแล้วสุขทุกข์เกิดจากผัสสะคือการกระทบทางตาไปกระทบกับรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดอย่างนี้เนี่ยเกิดจากผัสสะ ก็จะเกิดเวทนาเกิดสุขทุกข์ขึ้นมา ฉะนั้นสุขทุกข์ก็ไม่มีใครที่จะมาดลบันดาลให้ใครได้ มันเกิดจากการกระทบ กรรมก็เช่นเดียวกันเกิดจากผัสสะคือการกระทบเท่านั้น ฉะนั้นถ้าเราเองเข้าใจว่าสุขทุกข์เนี่ยมันเกิดจากตนเองบันดาล เกิดจากผู้อื่นบันดาล หรือมันเกิดขึ้นมาลอยๆ อย่างนี้ก็เป็นการลูบคลำข้อปฏิบัติที่ผิด เพราะพระพุทธเจ้าท่านบอกอยู่แล้วนะครับว่าอายุวรรณะสุขยศสวรรค์ ธรรม5ประการนี้ มันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลก ถ้ามันได้มาเพราะเหตุแห่งการอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนาแล้วไซ ในโลกนี้ใครเล่าจะเสื่อมจากอะไรได้ ใช่ไหมถ้าเราเองได้ในสิ่งต่างๆจากการดลบันดาลของผู้อื่น หรือเราสามารถที่จะดลบันดาล อะไรให้กับตัวเองได้ เราก็ไม่เสื่อมจากอะไร ทุกคนก็ไม่มีใครเสื่อมจากอะไรทั้งสิ้น คุณผู้ชมบางท่านเองก็อาจจะสงสัยแล้วทำไม บางคนเขาขอแล้ว บางคนเขาก็อาจจะสำเร็จประโยชน์อย่างที่เขาขอได้ บนบานศาลกล่าวเนี่ยเขาขอพรใช่ไหม หรือบางคนขอไปแล้วก็ไม่สำเร็จประโยชน์ นะเป็นเพราะอะไร เหตุที่สำเร็จประโยชน์และไม่สำเร็จประโยชน์ก็เป็นเพราะ นะคนเรานั้นสร้างกรรมมาไม่เหมือนกัน ซึ่งจะไม่มีใครมาดลบันดาลอะไรให้ใครได้แต่มันเป็นเพราะเหตุปัจจัย ที่เราสร้างมาไม่เหมือนกัน ดังนั้นหลายๆท่านเองเข้าใจผิดมนุษย์เราจึงมีที่พึ่งที่แตกต่างกันไป บางคนเองก็จะ มีการถือหรือลูบคลำข้อปฏิบัติที่ผิด ก็จะไปเข้ากับสังโยชน์ตัวที่3ศิลปตะปรามาส ดังนั้นเราเองก็ต้องรู้ข้อปฏิบัติที่ถูกข้อปฏิบัติที่ผิด เราเองต้องแยกแยะให้ได้ไม่อย่างนั้นเราเองก็จะเดินทางผิดอยู่แบบนี้ เมื่อเดินทางผิดสังโยชน์มันก็จะไม่ถูกละไปมันก็จะเป็นเครื่องร้อยรัดจิตต่อไป แต่ว่าโสดาบัน ก็ละได้แต่ถ้าละไม่ได้การที่จะเข้าถึงโสดาบันก็ไม่ได้ เพราะว่าโสดาบันนั้นเขาจะต้องละสักกายทิฏฐิความเห็นว่ามีตัวตนได้ วิจิกิจฉา การลังเลสงสัยก็ต้องละได้ศิลปตะปรามาส การถือหรือการลูบคลำข้อปฏิบัติที่ผิด ซึ่งวิจิกิจฉากับศิลปตะปรามาสเนี่ยมันจะ เชื่อมโยงกันเพราะถ้าเรามีความลังเลสงสัยในเรื่องของศีล ในเรื่องของสมาธิปัญญา เราก็จะลูบคลำข้อปฏิบัติที่ผิด ส่วนสกทาคามีเขาก็ละสังโยชน์ได้3ข้อเหมือนกัน แต่สกทาคามีนั้นก็จะเริ่มเดินมรรคต่อ ก็คือจะเริ่มเดินมรรคในเรื่องของกามฉันทะพยาบาท เพราะว่าสกทาคามีนั้นเขาก็ จะเริ่มวางในเรื่องของความกำหนัด ความโกรธความหลงก็คือ ราคะโทสะโมหะ นะลงไปได้บ้างแล้ว ก็ราคะโทสะโมหะหรือความกำหนัดความโกรธความหลงเนี่ย ก็จะเบาบางลง สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นอนาคามีซึ่งอริยบุคคลจะมี4จำพวก นะพวกแรกก็คือโสดาบัน พวกที่2ก็คือสกทาคามี พวกที่3ก็คืออนาคามีพวกที่4ก็คืออรหันต์ โสดาบันกับสกทาคามี จะละสังโยชน์ได้3ตัว นะส่วนอนาคามีจะละสังโยชน์ได้5ข้อหรือ5ตัว ก็คือสังโยชน์เบื้องต่ำนั่นเอง แต่จะติดอยู่อีก5ข้อคือสังโยชน์เบื้องสูง อนาคามีนั้นจะละสักกายทิฏฐิความเห็นว่ามีตัวตนได้ วิจิกิจฉาการลังเลสงสัยศีลปตะปรามาส การถือหรือการลูบคลำข้อปฏิบัติที่ผิดก็จะละได้ แล้วก็จะละกามฉันทะการพอใจในความใคร่กับพยาบาท คือการไม่พอใจนะละได้ด้วย ก็จะเป็น โอรัมภาคิยะสังโยชน์เป็นสังโยชน์เบื้องต่ำที่เขาละได้ ฉะนั้นเราเองเนี่ยตรวจสอบตัวเองได้ นะตัวเราเองนั่นแหละจะรู้เองว่า สังโยชน์นั้นมีอะไรบ้าง ยัง นั่นเป็นของเรานี่คือของเรายังมีความ เห็นว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่แสดงว่าเราก็ยังละไม่ได้ ถ้าในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเรายังมีความลังเลสงสัยแสดงว่าก็ยังมีวิจิกิจฉาเป็นเครื่องร้อยรัดอยู่ เรายังถือข้อปฏิบัติที่ผิดนะก็จะมีเครื่องร้อยรัดอยู่ เป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนรู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ว่าเรามีไม่มีนะเราสามารถตรวจสอบเองได้ ส่วนพระอรหันต์จะละสังโยชน์ได้10ตัวเลยก็คือโอรัมภาคิยะสังโยชน์5แล้วก็อุตตัมภาคิยะสังโยชน์อีก5พระอรหันต์ก็จะละรูปราคะได้ด้วย รูปราคะนี่ก็คือความกำหนัดในรูปอรูปราคะคือความกำหนัดในสิ่งที่ไม่ใช่รูป นะมานะคือความถือตัวอุทธัจจะก็คือความฟุ้งซ่านแห่งจิต และก็อวิชชาคือการไม่รู้นะไม่รู้อริยสัจสี่นั่นเองถ้าเปรียบเสมือนบุคคลตกน้ำ7จำพวกพวกเราก็แค่ ลอยคออยู่นะพยายามที่จะพยุงตัวอยู่ ยังไม่ได้มอง รอบๆหรือยังไม่ได้มองหาฝั่งเวลาตกน้ำไปพอโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็ยังลอยตัวอยู่ยังไม่มีความตั้งใจที่จะมองเลี้ยวมองหาฝั่ง ผู้ที่เลี้ยวมองหาฝั่งคือโสดาบันแต่เราพวกเรายังลอยตัวอยู่ นะเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเรียนรู้ไอ้ตัวที่ยึด ให้เราไม่สามารถเลี้ยวมองหาฝั่งได้เรียกว่าสังโยชน์10ตัวนี้แหละ ส่วนสังโยชน์ตัวที่6ก็คือรูปราคะก็คือการกำหนัดในรูป สิ่งไหนก็ตามที่เรียกว่ารูปที่มันประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมพระอรหันต์จะละได้ทั้งหมดนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยมันละไม่ได้ใช่ไหมเพราะเรายังยึดอยู่ ทั้งรูปหยาบรูปละเอียด พระอรหันต์ท่านจะละความกำหนัดในรูปได้แล้ว ในขันธ์ทั้งห้ามันจะประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ ในส่วนของรูปนะดินน้ำไฟลมนี่พระอรหันต์จะทำลายได้แล้วละได้แล้ว ใน ตัวรูปราคะเนี่ยไม่มีความกำหนัดในรูป ส่วนอรูปราคะสังโยชน์ตัวที่7พระอรหันต์ก็ สามารถที่จะทำลายในเรื่องของ สัญญานะสังขารวิญญาณนะเวทนา อีก4ตัวได้ก็คืออรูปราคะการกำหนัดในสิ่งที่ไม่ใช่รูป อะแปลว่าไม่ ก็ในความเป็นตัวเราของเราเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยธรรมชาติ5อย่างก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ พระอรหันต์จะละทั้งรูปทั้งอรูปได้ ก็ไม่กำหนัดแล้วไม่มีฉันทะราคะนันทิตัณหาในส่วนของรูปและอรูปแล้ว ก็คือละการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้ง5ได้หมดแล้ว ส่วนสังโยชน์ตัวที่8ก็คือมานะการถือตัว นะการถือตัวนี้ก็มีหลายตัวพระเจ้าตรัสในมานะ6ก็จะมีมานะก็คือความถือตัวนั่นเอง โอมานะก็คือการลดตัวต้องอยู่ในหลักความเป็นจริง 3 อติมานะอติมานะก็คือเย่อหยิ่ง นะบางคนก็มีความเย่อหยิ่งการเย่อหยิ่งนี่ก็เป็นมานะตัวหนึ่ง อธิมานะอธิมานะนี่ก็คือการสำคัญตนผิด เรายังไม่บรรลุธรรมเราก็สำคัญตนผิดว่าบรรลุธรรมก็จะเป็นอธิมานะ เป็นมานะตัวหนึ่ง มานะตัวที่5ก็คือธัมภะธัมภะคือหัวดื้อหัวดื้อไม่เชื่อฟังสอนยาก นะมานะตัวที่6ก็คืออตินิปาตะอตินิปาตะก็คือสำคัญตนว่าไม่ดี สำคัญตนว่าเลวดูถูกตัวเอง ว่าตัวเองด้อยค่าไม่มีความสามารถพอเราคงไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมได้ แบบนี้ก็เป็นมานะเพราะนั้นคุณผู้ชมเองเนี่ยไอตัวมานะเนี่ยมันเป็นสังโยชน์ เบื้องสูงด้วย เราเองก็ต้องกลับมาพินิจพิจารณา ส่วนสังโยชน์ตัวที่9ก็คืออุทธัจจะ อุทธัจจะแปลว่าฟุ้งซ่านนะคือความฟุ้งซ่านแห่งจิต คือจิตมันยังมีความฟุ้งซ่านอยู่คือเวลาที่บางทีเรามีความเพียรมากเกินไปเราตั้งใจปฏิบัติมากเกินไปอ่ะ นะมันก็จะมีความเพียรเยอะมันฟุ้งมากเกินไปเนี่ยก็ละไม่ได้ ก็จะเป็นอุทธัจจะ ส่วนสังโยชน์ตัวที่10ก็คืออวิชชาการไม่รู้อริยสัจสี่นั่นเอง การไม่รู้ในทุกข์ไม่รู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ไม่รู้ในความดับ นะของทุกข์และก็ไม่รู้ในข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ก็คือไม่รู้ชัดในอริยสัจสี่ จึงเรียกว่าอวิชชา แต่พระอรหันต์ทั้งหลายนะท่านละอวิชชาได้แล้ว ก็ละ สังโยชน์ทั้ง10ตัวนี้ได้แล้ว เหมือนในปฏิจจสมุปบาทพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เพราะปราศจากความกำหนัดความดับโดยไม่มีเศษเหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวสังขารจึงดับ ถ้าดับอวิชชาได้สังขารก็จะดับ เพราะสังขารดับวิญญาณก็จะดับเพราะวิญญาณดับนามรูปก็จะดับ เพราะนามรูปดับสลายตนะก็จะดับ เพราะสลายตนะดับผัสสะก็จะดับไปด้วย เพราะผัสสะดับเวทนาก็จะดับเพราะเวทนาดับตัณหาก็จะดับ เพราะตัณหาดับอุปทานจึงดับเพราะอุปทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับชาติก็จะดับเพราะชาติดับ ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น การดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้นี่คือการละสังโยชน์ตามลำดับ แต่เราเองก็อย่าไปตั้งความปรารถนาให้มากเพราะว่าอะไร พระเจ้าบอกว่าถ้าเราตั้งความปรารถนามากและมันไม่ได้มันจะเกิดปฏิฆานุสัย ปฏิฆานุสัยก็คือความโกรธอะ ความโกรธความหงุดหงิดมันจะยิ่งมากขึ้น คือเวลาเราปฏิบัติเราตั้งความปรารถนาว่าเราจะต้องปฏิบัติได้ไอ้ความทำไม่ได้ นิสัยอารมณ์โทสะ มันก็จะนอนตามเพราะเราอยากได้ ดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่ตั้งความปรารถนาไว้ในอนุตตรธรรมทั้งหลายไว้ คือธรรมที่จะเป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ที่พระอริยะเจ้าทั้งหลายท่านบรรลุแล้ว การตั้งความปรารถนาแบบนี้ที่จะบรรลุเหมือนพระอริยะเจ้าทั้งหลาย ปฏิฆานุสัยก็จะนอนตามบุคคลนั้น ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8เรารักษาศีลสมาธิปัญญาไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเครียดมันเดี๋ยวมันก็จะเกิดความหงุดหงิดเมื่อเราไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจ เราปฏิบัติทุกวันในศีลสมาธิปัญญาเราไม่รู้หรอกว่ากิเลสมันสิ้นไปเท่าไหร่ เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้รู้กันแล้วกันว่ามันสิ้นไป ช่างที่เขาทำเครื่องมือที่เขาจับเครื่องมือมันก็จะเสื่อมไปเสื่อมไปมันก็จะสึกไป แต่เขาไม่รู้ว่าแต่ละวันเนี่ยไอ้ตัวค้อนที่เขาจับเนี่ยมันจะสึกไปเท่าไหร่การที่เราปฏิบัติไปเรื่อยๆเราไม่รู้ว่ามันสิ้นกิเลสไปเท่าไหร่แต่มันสิ้นไปแล้วกันเพียงแค่เราสมาทานใน การปฏิบัติในศีลในจิตในปัญญาอันยิ่งนะทำในศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ทำไปเรื่อยๆสุดท้ายเดี๋ยวกิเลสมันก็จะหลุดออกไปเอง ที่แท้มันก็ย่อมมีเวลาที่สมควรของมัน ดังนั้นอันดับแรกที่เราจะต้องทำนี่ก็คือ สกายทิฏฐิเราต้องละให้ได้ก่อน ความเห็นว่ามีตัวตนนะ การเห็นทุกข์มากๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยละสกายทิฏฐิได้วิจิกิจฉาเราต้องละการลังเลสงสัยมันพ่วงกับศิลปตะปรามาสการถือหรือการลูบคลำข้อปฏิบัติที่ผิดทำสามตัวนี้ให้ได้ก่อน เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเสมือนบุคคลตกน้ำ7จำพวก เราเองจะต้องพินิจพิจารณาคือบุคคลพวกแรกเนี่ย จะเป็นพวกที่ตกน้ำลงไปแล้วก็ จมแล้วก็จมอยู่แบบนั้นไม่มีการโผล่ขึ้นมาไอ้พวกนี้ก็คือทำอกุศลอย่างเดียวเลย ทำบาปอย่างเดียวไม่ทำบุญเลยไม่ทำกุศลเลยทำบาปอย่างเดียวอันนี้คือพวกแรก คือตกน้ำแล้วก็จมลงเลย ก็เปรียบเสมือนก็คือไปนรกอย่างเดียวจมปลักอยู่เนี่ยนะออกไม่ได้ คนตกน้ำประเภทที่สองก็คือตกไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็จมลงไปอีก ก็เปรียบเหมือนคนที่มีศรัทธามีหิริโอตปะมีวิริยะมีปัญญา ในกุศลธรรมทั้งหลายก็ยังมีนะ แต่ศรัทธาหิริโอตปะหรือวิริยะ และปัญญาเนี่ยไม่อยู่นานไม่เจริญขึ้นเสื่อมไปฝ่ายเดียวไม่มีการเจริญขึ้น ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะและปัญญาคือกำลังของผู้ที่จะก้าวสู่ความเป็นอริยะหรือกำลังของผู้ที่จะก้าวสู่ความหลุดพ้น เราจะต้องมีศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะและปัญญาพวกประเภทที่สองก็คือโผล่ขึ้นมาแล้วก็จมเนี่ย ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะและปัญญาเนี่ยไม่ตั้งอยู่นาน ไม่เจริญขึ้นเสื่อมไปฝ่ายเดียวดังนั้นเราเองก็พิจารณาตัวเราเองได้ ว่าเมื่อเรามีศรัทธาต่อพระเจ้าแล้วเรามีหิริโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปแล้วเรามีวิริยะมีความเพียรแล้วเรามีปัญญานะรู้รักษาศีลแล้วของเราเนี่ยมันยังเสื่อมอยู่ไหมเราทำมั่งไม่ทำบ้างเดี๋ยวก็เสื่อมเนี่ยเดี๋ยวก็จมลงกลับไปสู่ภพภูมิที่ต่ำ บุคคลประเภทที่3ก็คือโผล่ขึ้นมาแล้วก็ทรงตัวอยู่ นะส่วนมากพวกเราอยู่ในเนี่ยบุคคลประเภทที่3ก็คือพวกเรามีศรัทธาเรามีศรัทธาต่อพระเจ้า เรามีหิริโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปเรามีความเพียรที่จะละอกุศลเจริญกุศล เรามีปัญญานะมีศีล นะในกุศลธรรมทั้งหลาย และศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะและปัญญาของเราเนี่ยก็ยังไม่เสื่อมไม่เจริญขึ้นด้วย นะไม่เสื่อมไม่เจริญขึ้นยังคงที่อยู่คือบางท่านเนี่ยก็เคยรักษาศีลแบบไหนก็อยู่แบบนั้น เคยให้ทานแบบไหนก็อยู่แบบนั้น นะไม่มีการพัฒนา ก็อยู่คงที่ พอตกน้ำโผล่ขึ้นมาก็ทรงตัวอยู่ลอยตัวอยู่ ไม่คิดที่จะว่ายเข้าหาฝั่ง การไม่คิดที่จะว่ายเข้าหาฝั่งเราจะทรงตัวได้นานแค่ไหนอะใช่ไหม เดี๋ยวก็หมดแรงแล้วก็จมลงไปอยู่ดี ก็เปรียบเสมือนคนที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว แทนที่เราจะพัฒนาตัวเองให้มันไปสู่ความเป็นโสดาบันแต่เราไม่พัฒนาเราจะ เรารักษาศีลได้แต่เราไม่พัฒนาไปให้มันไปสู่การเจริญภาวนาอย่างเงี้ย ไปสู่การทำสมาธิให้มันสมบูรณ์อย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะตกลงไปในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยก็คือจมลงไป นี่คือหลักความจริงเราไม่สามารถที่จะลอยคออยู่ได้นานหรอกใช่ไหมถ้าเราจมน้ำตกลงไปในน้ำแล้วเราลอยขึ้นมา แล้วเราจะลอยคออยู่ได้นานสักเท่าไหร่ความเป็นจริงอะเนาะสุดท้ายเราเองก็ต้องตกลงไปก็คือยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เดียวเพราะฉะนั้นโสดาบันเนี่ยเขาจะลอยคอ นะลอยคอขึ้นมาเขาจะเลี้ยวมองหาละเลี้ยวมองรอบๆแต่ถ้ายังลอยคออยู่ไม่เลี้ยวมองหาฝั่งเลย เคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นเคยให้ทานก็ให้ทานอย่างเดียวทำแบบนั้นไม่คิดที่จะมองหาฝั่งไม่ทำสมาธิไม่เจริญภาวนาอย่างเงี้ย อีกหน่อยก็จม มันท้อไงเพราะมันไม่มีเป้าหมาย ส่วนโสดาบันนั้นเขาเป็นผู้ฉลาดนะโสดาบันเป็นบุคคลประเภทที่4ถ้าลอยคออยู่แบบเนี้ยสักวันก็จะจมแน่นอนฉะนั้นเขาก็มีปัญญาที่จะมอง นะรอบๆมองหาฝั่งก็จะเป็นบุคคลที่มีศรัทธามีหิริโอตตัปปะมีวิริยะมีปัญญาที่มากขึ้นในกุศลธรรมทั้งหลาย จนสามารถที่จะละสังโยชน์เบื้องต่ำก็คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสเขาก็จะมีธรรมที่ไม่ตกต่ำชีวิตไม่มีอันตกต่ำละ เป็นผู้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้าอันนี้ก็คือโสดาบันเป็นผู้ที่เลี้ยวมองรอบๆมองหาฝั่งละ เตรียมที่จะว่าย ส่วนสกทาคามีเนี่ยว่ายเข้าหาฝั่งเขาละสังโยชน์3ตัวได้ สักกายทิฏฐิได้วิจิกิจฉาได้สีลัพพตปรามาสได้ แล้วราคะโทสะโมหะความกำหนัดความโกรธความหลงของเขาก็เบาบางลงด้วย เขาพร้อมที่จะเดิน มรรคตัวต่อไปก็พยายามที่จะละสังโยชน์ตัวต่อไป ก็คือกามฉันทะกับพยาบาท ความใคร่นะในกามทั้งหลาย นะแล้วก็ในเรื่องของพยาบาทเขาก็พยายามละ อันนี้ก็คือสกทาคามี ส่วนอนาคามีก็ว่ายเข้าถึงที่ตื้นก็มีที่เหยียบถึง นะเมื่อถึงที่ตื้นยังไงก็ต้องขึ้นฝั่งแน่นอนใช่ไหมอันนี้คืออนาคามีเป็นโอปปาติกะ เกิดในภพไหนก็ปรินิพพานในภพนั้นคือไม่ย้อนกลับนี่คืออนาคามี ส่วนพระอรหันต์นี้ก็จะเป็นพราหมณ์ยืนอยู่บนบกละ ตัวไม่เปียกน้ำและสังโยชน์10ตัวได้ ไปถึงฝั่งยืนอยู่บนฝั่งอยู่บนบกแล้วอันนี้ก็หลุดพ้นแล้ว